สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ้มพามาดูนะคะ การต้มสมุนไพรจากเจ้าของสูตร แชมพูสมุนไพร 4YL Thailand นะคะ แม่โสภานั่นเองนะคะ วันนี้แม่โสภาลงมือมาดูหม้อต้มสมุนไพรเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่คะ
ดีเจ้า
วันนี้แม่ต้มกี่หม้อเจ้า
วันนี้ต้ม8 หม้อเจ้า
8 หม้อมาเจ้าสี่มะแรงสี่กับเจ้าแม่
เจ้าไม่เจ้าสีมะแนงสี
นี่อย่างแม่ถึงต้องต้มเตาถ่านแม่เอาเตาแก๊สได้ก่อเจ้า
เตาแก๊สมันมาได้ค่ะเตาถ่านนี่เราจะได้เคี่ยวทั้งคืนเจ้าเพื่อน้ำยามันจะได้ออกค่ะ
น้ำสมุนไพรมันจะได้ออกมาเนาะแม่เนาะ
เจ้า
แล้วก็ถ้าเราสมมุติว่าเราต้มเตาแก๊ส เคี่ยวไว้อะมันบ่เหมือนกันกับแม่อย่างต้องใจเตาแก๊ส
เหลือแม่เตาแก๊สมันฮ้อนตอนเดียวมันก็แห้งเสี้ยงหมดแล้วเจ้าถ้าเตาถ่านนี่มันจะเคี่ยวไว้ทั้งคืน
น้ำยาสมุนไพรจากสมุนไพรเนี่ยจะได้ดึงตัวยาสมุนไพรออกมากำจัดรังแคแล้วก็ลดผมร่วงนะเร่งผมงอกให้ลูกค้าได้ดีเต็มประสิทธิภาพแม่นกับเจ้าแม่
เจ้า เจ้า มันเดือดก็ค่ะเนี่ย
เดือดปุ๊ดปุ๊ดนะคะ
แม่จะเคี่ยวไว้ทั้งคืนเลยเจ้า
แล้วแม่รู้ได้จะได้ว่าแม่จะต้องใส่อย่างนักน้อยมอกใดอ่ะแม่
สมัยแต่ก่อนพวกอุ้ยแม่อุ้ยเพิ่นสอนเจ้าสอนว่าใส่อันนั้นเต้าอันอันนี้เต้าอี้อะเจ้า
เป็นสูตรโบราณโบราณจากทวดเลยเนาะแม่เนาะจากป้าอุ้ยแม่มอนเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ เจ้า เจ้าเพิ่นสอนแล้วก็เอามาผสมผสานกับสมัยใหม่เพื่อความเป็นกรดเป็นด่างอันนั้นเต้าอันเต้าอี้พี่ตุ้มก็จะไป เฮียนหูมาเห็นต่อนึ่งเจ้า
เจ้าพี่ตุ้มก็จะไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะเจ้าเพื่อการเอาสมุนไพรมาใช้กับแชมพูเนี่ย ลูกค้าเอาไปใช้ได้จะได้เกิดผลสูงสุดนะคะมาว่าจะเป็นการลดผมร่วงเร่งผมงอกใหม่แล้วก็ไข่ที่เป็นแบบเชื้อราบนหนังศีรษะหรือเป็น เปิ้นฮ้องอย่างเป็นชันตุเป็นตุ่มเป็นคันนะเจ้าเป็นหนังศีรษะลอกพวกนี้สมุนไพรของเขาจะมีฤทธิ์ในการทำให้นะคะโรคแบบนั้นดีขึ้นได้ไม่ได้รักษานะเจ้าแต่ดีขึ้นอันนี้สูตรบะขูดกับแม่
อันนี้เป็น เจ้า ค่ะ
บะขูดนี่เหมาะสำหรับคนหนังศีรษะแห้งเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ใส่บะขูดหนักขนาดเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้าสำหรับผมมันนะคะ
สำหรับผมมันคนที่แบบมีผมมันแล้วก็ เปิ้นฮ้องว่าอย่างอะสะตึงวันเนี้ยค่ะหน้าหนังหัวเป็นกีบเป็นกีบรีบๆนี่นะ
ที่หัวล้านก็จะเร่งงอกขึ้นเคยขึ้นนะเจ้า
เจ้าหัวล้านก็เล่งงอกรวยเวยขึ้นไม่ฮ้อนนะแม่เนาะในนี้อีพี่ต้องแบบใจพัดลมเป่าช่วยเพราะว่าเราเป็นโรงแบบโรงสมุนไพรต้มสมุนไพรที่เป็นโรงปิดรักษาความสะอาดบ่เฮือขี้ฝุ่นขี้ดินปิ่วเข้ามาได้นะเจ้า ขอบคุณเจ้าแม่โสภาเจ้า
ค่ะขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าลูก